ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัว add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ทุกคนยังมีเวลาอยู่ค่ะ ในเวลานี้มาเช็คอนาคตความรักให้กับทุกๆคนนะคะ อนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนไพ่ Oracle คะสำหรับนี้อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตความรักของทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะทุกคน ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะเร็วมากเลยนะคะ ออกมาแล้วหนึ่งใบ ว้าว ตรงกรีดนะคะ มาพร้อมกับกล่องของขวัญเฉลิมฉลองหมายเลขห้า You are ready to bring new and exciting things into your life คุณพร้อมแล้วจริงๆนะที่ ที่คุณจะได้ พบเจอ ที่คุณจะได้ ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเป็นผู้นำสิ่งใหม่ ของชีวิตในความรักเข้ามาหาคุณ คุณจะได้ตื่นเต้นกับชีวิตของความรักที่เกิดการเฉลิมฉลอง สิ่งที่คุณเหมือนเปิดกล่องของขวัญออกมาใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าในนั้นคืออะไรนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะแบบ โอ๊ย มันจะใช่หรือเปล่า มันจะแบบว่า ประสบความสมหวังอะไรหรือเปล่าไหม คุณกำลังได้เจอความรักที่งดงามมาก ขอบอกเลยนะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เขา มาสะท้อนถึงพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังของจักรวาลด้วยนะคะ หมายเลขห้าแห่งความ ความ ความที่มัน มันคือความสุขสมหวังนะ ความสุขสมหวังการเฉลิมฉลองนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ มันเกินคำว่ามั่นคงของความรักจริงๆ มันคือสิ่งที่พิเศษมากๆที่คุณจะได้รับ เรื่องราวตื่นเต้น คนคนนี้ความรักครั้งนี้สะท้อนถึงกายใจจิตวิญญาณ ความรักแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ ทุกคนไพ่ใบนี้หล่นมาหมายเลข ยี่สิบสี่ Pension Slow Down นะคะ Slow Down นะคะทุกๆคน อย่างที่บอกว่า keyword ช่องนี้ต้องใจเย็นๆ Change your attitude and clear your mind นะคะ ใจเย็นๆค่ะ ความอดทนของคุณ จะทำให้คุณได้ความอดทนนะ ความอดทนหมายถึงอะไร ความอดทนของความโสดของเรา ความอดทนการรอคอยที่มีคุณค่าที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะในระหว่างทางที่เรากำลัง กำลังที่จะแบบอยากเจอความรัก อยากเจอความรักที่ดี เพราะฉะนั้นความรักที่ดีย่อมใช้เวลา ย่อมที่จะมีอะไรบางสิ่งต้องพิสูจน์เรียนรู้กัน ไม่ได้มาง่ายๆ ไม่ได้มาแบบ ไม่ได้ครองรักกันอย่างง่ายๆ คือไม่ได้ครองรักกันอย่างง่ายๆหมายถึงว่าไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันง่ายๆ ต้องใช้เวลาหลายๆปีในการที่จะได้เรียนรู้รู้จักกัน เพราะว่ามันเกิดพลังงานของความต่างนะคะ เกิดขึ้น พลังงานความหยินหยางเกิดขึ้น สิ่งใหม่ที่เปลี่ยน โลกเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยน ความรักก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนโดยที่เราจะต้องไตร่ตรองตรึกตรอง เราจะต้องค้นหาคนที่มีคุณค่าเหมือนเรานะคะ เราก็ต้องสร้างคุณค่าในตัวเองที่จะได้ความรักที่ดีที่มีคุณค่าด้วยเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆ ใจเย็นนะนะคะ วันเวลากำลังเดินนะคะ คุณอยู่ในระหว่างกลางของการได้พบเห็นกับอนาคตความรัก ได้พบเจอกับใครคนนั้นที่ถามถึงที่รอคอย Mountain หมายเลข ยี่สิบสอง คุณรู้นะคะว่า ว่าคุณถูกปกป้อง จากสิ่งที่เหมือนเหมือนบางสิ่งมันเป็นสิ่งที่เราเราปกป้องตัวเองนะคะ เราปกป้องตัวเองเรามีขอบเขตในตัวเอง แต่บางอย่างมันก็มันคือความท้าทายที่เราต้องก้าวออกไปเพื่อที่จะ challenge เราอะค่ะ ความท้าทายของความรัก ความรักไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่คือความสวยงามนะคะ คือความท้าทายที่เราจะกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างที่เป็นขอบเขตของเรา ที่เป็นที่เป็นสิ่งที่เราแบบ ที่เรากลัว ที่เราเก็บอะไรแบบนี้ค่ะ ความรักมันคือการเปิดนะคะทุกคน เพราะว่าหมายเลข สิบสี่ Judgment การเปิด เปิดบางอย่างที่เป็น inner ภายในของคุณ ความสงบนะคะ บางอย่างภายในใจ การค้นหา การตามหา จิตวิญญาณของคุณกำลังค้นหาคนรักความรักของคุณ กำลังค้นหาคนคนนั้นของคุณ เขากำลังโบยบินมาหาคุณ เขากำลังบินมาหาคุณมากๆ A time of divine understanding นะคะ Renewal, peace and hope you radiant you radiant and attract great love นะคะทุกคน ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย คุณเป็นความออร่าในตัวตนของคุณนะคะ ความงดงามของคุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามานะคะ คุณมี ดี วาย ที่ไกด์และก็นำพาความรักครั้งนี้มาให้กับคุณนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ อนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น จิตวิญญาณของคุณเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน ความผูกพันระหว่างกันและกัน ถ้าไม่เข้าใจกัน คุณจะถูกดึงดูดด้วยพลังงานของ ดี วาย นะคะ ที่นำพาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาให้ จะมีในเรื่องของการ renew การต่ออายุในความรักความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงบางท่านได้จบความสัมพันธ์ แต่ได้ต่ออายุในความสัมพันธ์ขึ้นเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยการนำพามาของการตื่นรู้พลังงานของจักรวาลแล้วก็ ดี วาย ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอคะไพ่อยากบอกอะไร สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทุกๆคนในความรักความสัมพันธ์ ใครที่คุณกำลังได้เจอ Four of Swords คุณกำลังได้เจอใครที่แบบ เป็นพลังงานที่ Two of Pentacles คุณกำลังได้เจอใคร ไพ่อยากบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ Six of Wands The World ว้าว Ten of Cups แล้วก็ Ace of Earth Ace of Pentacles นะคะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ Two of Cups สวยที่สุดเลยนะคะทุกคน Page of Wands Five of Pentacles คุณกำลังได้เจอใครที่เขาผมสีบรอนซ์ สีเกรย์ สีขาว สีเทา หรือสีดำ สีน้ำตาล มีรอยสัก ผิวต่างสีผิว ตัวสูง ล่ำซำนะคะ สูงเท่ หล่อเท่ดูดีมีเสน่ห์ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ หรือเป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเอง รูปร่างละม้ายคล้ายกันกับคุณ ใบหน้าละม้ายคล้ายกันกับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ใจเย็นสุขุม นุ่มลึก มีความเป็นผู้ใหญ่ ใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วก็ชิลมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นคนที่มีพลังงานบางอย่างที่ระหว่างคุณและเขานะคะ มีการเชื่อมโยงกัน คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ เป็นคนที่มีกิจการธุรกิจการงานธุรกิจที่เติบโตกว้างใหญ่ มีชื่อเสียง เป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคม มีชื่อเสียงในหน้าที่การงานความสำเร็จของเขา หรือเธอคนนั้นด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานหยินหยางที่มีความหมายระหว่างคนทั้งสองคนมีการรอคอยเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ ใครบางคนที่บางท่านเจอแล้วเขารอคอยที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์เฉลิมฉลองความสัมพันธ์กับคุณแต่งงานกับคุณ คอมมิตเมนต์กับคุณ สวยงามมากนะคะ เหมือนการรอคอยของใครบางคนที่อยู่ไกลกำลังจะเกิดขึ้นการยูเนียนกลับมาของใครบางคนนะคะ อย่างที่บอกไป คนคนนี้คุณอาจจะเจอในงานสังสรรค์งานรื่นเริงงานปาร์ตี้หรือว่าโลกออนไลน์ก็ได้เช่นกัน หรือใครบางคนแนะนำให้คุณได้รู้จัก มันมีในเรื่องของความสุขคำว่าครอบครัว คนคนนี้เป็นครอบครัวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างกับให้กับคุณเลยทีเดียว และคนนี้เป็นคนที่มีความดื้อมากอีโก้สูง เชื่อมั่นในตัวเองมากอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเสน่ห์ แล้วก็ชิลๆสบายๆใจเย็น มีเหตุผลนะคะ ในตัวเองมากๆ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรมาก ไม่เคยยอมแพ้ต่ออะไร แต่ก็เป็นคนที่ ที่รู้วิธีที่จะถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เป็นตัวของตัวเอง แต่เป็นคนที่ดูเหงาในใจนะคะ มีความหนาว มีความเหงาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ แต่เขาก็สามารถที่จะแบบว่า เอ่อ อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ support ตัวเองได้นะ สวยงามมากๆ เป็นเนื้อคู่คู่แท้ คนคนนี้นำโชคดี นำความสำเร็จ นำความรุ่งเรืองมาให้ นำความอุดมสมบูรณ์มาให้กับคุณด้วย เป็นคู่แท้จริงๆนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เข้า เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าโชคดีมาก อบอุ่น ผูกพัน แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นและแตกต่าง แต่สะท้อนถึงคุณค่าของกันและกันมากๆเลย กับคำว่าการเติบโตสู่ความยั่งยืนของชีวิต การเติบโตไปสู่การสร้างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ กิจกรรม กิจการ ความต่าง ความไม่เข้าใจ หลายสิ่งหลายอย่างจะได้เรียนรู้นะคะ ปกป้องระหว่างกันและกัน เพราะเขาคนนี้เป็นสุภาพบุรุษที่อาจจะ รักครอบครัว ดูแลครอบครัว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจตกหลุมรักแรกพบเลยทีเดียว นี่คืออนาคตความรักที่คุณกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่อยู่ไกล ใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคิดว่าจะไม่มีความรักครั้งนี้แล้วแต่กลับมีนะคะ สวยงามมากๆ คุณจะ เจอใครที่แสนดี เป็นคนดีมากๆเลยนะ สิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นคือสวยงามมากๆจริงๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกทุกคนในอนาคตของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นก้าวใหม่ของความรักกำลังท้าทายคุณนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยและโชคดีมากๆ คนคนนี้สามารถดูแล support ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน หรือว่าเขาสามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมาก หรือจะเป็นคนไกลคนต่างชาตินะคะ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้แบบเดินทางท่องเที่ยวกับเขาคนนี้ไปทุกที่เลยทีเดียวนะ สัญญาณแบบนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก ใจเย็นในการเรียนรู้ความสัมพันธ์ ใช่ไม่ใช่หัวใจคุณจะเป็นผู้ตอบเองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ